สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสี่ กรกฎาคม สิบสี่ มิถุนายนนะคะถึง สิบสี่ กรกฎาคมท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคชะตาวาสนาของท่านเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรักช่วงนี้โดดเด่นดีอยู่ไหมนะคะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือดีหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะก่อนอื่นอันดับแรกเลยต้องขอเตือนชาว ราศีเมถุนนิดนึงเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากไวเป็นคนที่คิดยังไงพูดอย่างนั้นฉะนั้นเวลาที่ท่านจะพูดอะไรก็ตามคิดให้เยอะๆระวังคำพูดจะทำร้ายจิตใจคนฟังนะคะท่านเป็นคนที่ท่านิ่งนี่คือไม่เหมือนคนไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะแต่ถ้าเวลาที่ท่านได้พูดอะไรออกไปนี่คนฟังนี่เจ็บแป๊บเลยทีเดียวนะคะเพราะคำพูดของท่านมักจะตรงท่านเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็สิ่งที่ท่านพูดเป็นเรื่องจริงด้วยฉะนั้นนะคะช่วงนี้ท่านระวังคำพูดอารมณ์ในการเวลาที่ท่านจะพูดต้องซอฟต์ๆนิดนึงระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานและจะมีเรื่องที่ท่านไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินได้ฟังเข้ามา อาจจะมีใครบางคนพยายามทำให้ท่านนะคะ ผู้ขัดขวางไม่อยากให้ท่านนั้นนำเสนอโปรเจกต์ผ่านหรืออาจจะพูดจาบั่น คือพูดมาแล้วท่านความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องพูดแบบนี้พูดมาแล้วฉันเสียใจนะฉันหวังดีกับเธอนะอะไรเงี้ยฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจนะคะคนที่ ทำให้ท่านไม่สบายใจคือคนที่เขาสะใจในวันที่เขาเห็นท่านไม่สบายใจฉะนั้น no สน no care ไม่ต้องไปใส่ใจแค่คำพูดไม่ได้มาเพิ่มเงินในบัญชีให้กับท่านจงทำจงใช้ความสามารถนะคะสยบคำพูดของเขาให้ได้ท่านเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งจะประสบความสำเร็จเรื่องการพูดคุยและท่านเป็นคนที่ฝีมือดีแก้ไขกับปัญหาเก่งถ้าท่านนะคะคาดการอะไรเอาไว้มักจะไม่พลาดนักวางแผนนักวิเคราะห์หรือแม้แต่ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้านักธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ขายของเก่งจะขายดีกว่าคู่แข่งแต่ให้ระมัดระวังคู่แข่งจะหาทางริบเครดิตนะคะจะทำอะไรอย่าได้ประมาทก็พอ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆอย่าปากไวอย่าใจร้อน การงานถ้าท่านทำงานประจำ นะคะช่วงนี้ฝีมือการทำงานของท่านไม่น่าเป็นห่วงและที่สำคัญแก้ไขกับปัญหาเก่งมากสิ่งที่ท่านจะต้องระวังให้มากๆก็คืออารมณ์และคำพูดค่ะ ถือว่างานมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้นะคะงานสำหรับคนที่ทำงานประจำงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมและให้โอกาสท่านมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านได้รับผิดชอบถ้าท่านจะเสนอโปรเจกต์หรือว่านำเสนอขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านพูดลับหลังอย่าพูดเวลาที่มีการประชุมหรือว่ามีคนเยอะๆเพราะว่ามีใครบางคนพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้ท่านประสบความสำเร็จในการนำเสนอนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะชาว ราศีเมถุนการเงินของท่านโดดเด่นมากๆท่านจะโชคดีเรื่องเงินเงินทองทองท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้ เงินจำนวนเยอะๆนะคะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องนะคะมีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังเครียดและกลุ้มกลัวไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆหรือว่าผ่อนชำระคนที่ท่านนั้นนัดเขาไว้ถึงเวลาท่านจะมีเงินไปชำระหนี้สินหรือว่าใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะคะรายจ่ายของท่านช่วงนี้จะหมดเงินไปกับ บุตรคนใกล้ชิดคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัวช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึง เพราะว่ารายจ่ายจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและเป็นรายจ่ายจุกจิกมีรายจ่ายที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้จ่ายเข้ามาด้วยมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงปุบปับฉับพลันเอาอยู่ๆก็มีรายจ่ายตรงนี้เพิ่มเข้ามาหรือรายจ่ายบางอย่าง นะคะที่ท่านจ่ายเป็นประจำ กลับสูงขึ้นกว่าปกติโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงท่านใดที่มีบุตรหลานที่กำลังศึกษาเล่าเรียนบุตรหลานที่ยังเล็กมีสัตว์เลี้ยงนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มขึ้นเช่นอาจจะหมดเงินไปกับการส่งเสริมให้เขานั้นได้ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอาจจะมีค่านั่นค่านี่เกี่ยวกับการศึกษาของเขาเข้ามา ถ้ามีสัตว์เลี้ยงท่านอาจจะเปสัตว์เลี้ยงนะคะซื้ออาหารซื้อขนมขบเคี้ยวให้สัตว์เลี้ยงภายในบ้านซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้เขาใส่นะคะเป็นช่วงจังหวะที่ท่านเป็นคนหาแต่จะมีคนช่วยใช้ ฉะนั้นถ้าท่าน มีรายรับเพียงช่องทางเดียว อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายให้ระวังการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ชาวเมถุนท่านเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น ระวังจะถูกหลอกยืมเงิน ระวังการช่วยเหลือคนอื่น ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ แม้แต่สมมุตินะคะ ไปทานอาหารกับเพื่อน เพื่อน เพื่อนออกอุบาย ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวถึงเวลาถึงที่ทำงานแล้วให้ ไม่ได้เอากระเป๋ามา ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แต่อยู่ๆถึงเวลาก็เฉยก็นิ่ง และท่านจะเป็นคนที่ไม่ชอบทวงเงินนะคะ เป็นคนที่เกรงใจคนอื่นทั้งๆที่เป็นเงินของท่าน ฉะนั้นเพื่อป้องกันอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่าน กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หลีกเลี่ยง ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน อย่าออกหน้าออกตาแทนใคร เรื่องเงินเงินทองทอง อย่าออกค่าอาหารให้ใคร ไม่งั้นแล้วท่านจะไม่ได้คืนแน่นอนนะคะ เราไม่ใช่คนใจร้าย แต่เพื่อ คือเพื่อความสบายใจของเราเองนะคะ การเงินมีกินมีใช้ มีโชคลาภด้านการเงิน ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ ก็ช่วงนี้นะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ยังไงก็อยากจะให้ท่านเสี่ยงให้น้อยๆนะคะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ ที่จริงแล้ว ก็มีแต่แต่ก็ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ ดูให้ดีๆ ไม่อยากเสี่ยงก็ไม่ต้องเสี่ยง นะคะ ให้ท่านนั้นหาเงินจากงานจากความสามารถของตัวเองจะดีกว่าสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่าอาจจะมีรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำเออช่วงนี้นะคะ การเงินของท่านน่าชื่นใจนะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ค้าขายมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ด้วยนะคะ นักธุรกิจ ถ้าท่านกำลังคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จ หรือท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวด้านการเงิน รอคอยเงินจากตรงนั้นตรงนี้ เงินนั้นจะเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด เออช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ พลังงานในตัวของท่านหรือว่าจะมีคนเข้ามาหา มีคนสนใจท่าน แต่ท่านเป็นคนที่ถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบนะคะ ชาวเมถุนจะเป็นคนที่ ถ้าถ้าไม่สนใจแล้วท่านจะนิ่ง ต่อให้เขาพยายามพูดคุยเขาทำดียังไงท่านก็ไม่สนใจนะคะ มันคล้ายๆกับว่าบางครั้งรำคาญด้วยซ้ำ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ มาจากโลกโซเชียลออนไลน์ หรือ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างที่จะสูง และระมัดระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันระวังจะกลายเป็นเรื่อง ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ปากไวไม่ใจร้อนนะคะ สุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ แต่ใจร้อนไปนิดนึงเท่านั้นเอง ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า มีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ สวัสดีค่ะ